รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการคิดดีทำดี คิดดีทำดีวันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับเด็กกำพร้าที่มีความแตกต่างทางสายเลือด แต่ไม่มีผลต่อจิตใจของพวกเขาแต่อย่างใด เพราะชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กๆนั้นล้วนเติบโตขึ้นมาด้วยความรักของป้าหมอนั่นเอง ไปติดตามกันครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เพามาหาหมอค่ะ แต่คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะเพราะหมอที่เพาจะพาคุณผู้ชมมาหาเนี่ยเป็นคุณหมอใจดีค่ะ คุณหมอได้เสียสละทั้งเวลาแล้วก็ทรัพย์สินของตัวเอง เพื่อมาสร้างที่นี่ค่ะ บ้านเด็กชัยพฤกษ์เด็กๆที่นี่นะคะเขาเรียกคุณหมอว่าป้าหมอค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆดีกว่าค่ะว่าป้าหมอของเขาหรือว่าคุณหมอของเราเนี่ยจะใจดีกันมากแค่ไหนไปหาน้องๆกันค่ะ จากที่พอได้ไปคุยกับเด็กๆน้องๆนะคะ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าป้าหมอของเขาใจดีมาก และพอก็เชื่อค่ะ เพราะว่าพอมายืนตรงนี้แล้วนั่งตรงนี้ พอเจอป้าหมอพอก็รู้สึกว่าป้าหมอต้องเป็นคนที่ใจดีแน่นอน เพราะว่าเธอยิ้มตลอดเวลาเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาพบกับป้าหมอเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียกว่าคุณหมอเคียวพันธ์ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ต้องเป็นเคลียวพันธ์
ค่ะ
ถามก่อนเลย ตอนแรกเนี่ยประวัติความเป็นมาในการทำงานของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ป้าหมอเปิดบ้านนี้มา 25 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าสงสารเด็กๆอะค่ะ ที่โดนทิ้ง และอยากให้โอกาส ที่เขาจะเติบโตขึ้นเหมือนกับคนที่มีคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ แล้วทำไมป้าหมอถึงเลือกเปิดที่นี่ล่ะคะทำไมไม่เป็นสถานที่อื่น
นะคะ อ๋อเพราะที่ตรงนี้เป็นที่นามรดกของคุณทวดอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราไม่มีเงินที่จะซื้อที่ในกรุงเทพ จริงๆแล้วตอนต้นๆเราเช่าบ้านในกรุงเทพอยู่นะคะ แล้วก็ย้ายไปหลายแห่งเลยค่ะ 4 แห่ง
ค่ะ
ที่นี่เป็นแห่งที่ 5 ที่เราย้ายมา แล้วก็จะเป็นที่ที่เราไม่ย้ายอีกแล้ว
แล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆเลยคะ มีแรงบันดาลใจหรือว่าเรื่องเล่าไหมคะ
แรงบันดาลใจคงเพราะเป็นความสงสารนะคะ เพราะป้าหมออ่านในหนังสือพิมพ์เจอเด็กที่โดนทิ้งที่สวนจตุจักรเอ่ยที่ ริมกองขยะเอ่ยมดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะแล้วป้าหมอมีความรู้สึกว่าเศร้าใจทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าเหรอของชีวิตมนุษย์แล้วเด็กนี่สำคัญมากๆนะคะมันขับเคลื่อนให้ป้าหมอต้องทำอะไรสักอย่างก็จะบอกสามีบอกคุณลุงหมอว่าถ้าจะให้ป้าหมออยู่เมืองไทยด้วยเพราะเขาเป็นคนชวนให้ป้ากลับมาที่เมืองไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
ป้าต้องขอเปิดบ้านเด็กกำพร้าขอเปิดบ้านเด็กที่ถูกทอดทิ้ง
อืม
คุณลุงก็ตามใจแล้วป้าหมอก็มีความสุขมากๆที่ได้ทำค่ะ
อ๋อ น่ารักจังเลยค่ะป้าหมอคะขออนุญาตย้อนถามนิดนึงตอนนี้ป้าหมอทำอาชีพอะไรคะเพราะว่าเห็นเด็กก็เรียกป้าหมอป้าหมอแสดงต้องเป็นหมอแน่นอนเลย
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะป้าหมอเป็นหมอสูค่ะสูตินารีแพทย์นะคะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ถามเลยว่าเด็กแต่ละคนที่จะมาอยู่ที่นี่เรามีกฎเกณฑ์ในการเลือกไหมคะป้าหมอจะรับเด็กมายังไงบ้าง
เลือกค่ะ เลือกค่ะป้าหมอจะเลือกกลุ่มที่เสี่ยงที่สุดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กทารกแรกเกิดแล้วจาก มารดาที่อายุน้อยมาก
อืม
บิดาส่วนใหญ่จะไม่มีในสูติบัตรหรืออะไรก็จะไม่มีชื่อคุณพ่อนะคะหลายคนจะไม่มีก็คือเด็กที่บางคนโดนกระทำชำเราก็มี
ค่ะ และอย่างน้องๆอย่างที่ป้าหมอบอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างแม่เขาไปทิ้งนี่ป้าหมอไปเจอน้องที่ไหนอะคะ
ส่วนใหญ่เขายังไม่ทิ้งค่ะเพราะว่าถ้าเขาทิ้งแล้วเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ต้องไปเข้ากรมประชาสงเคราะห์นะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นข่าวจากปากต่อปากที่บอกกันมาหรือว่ามีคนโทรศัพท์มาแล้วก็บอกว่าตรงนี้มีเด็กผู้หญิงที่ท้องขึ้นมาอายุ14 บ้างอย่างเงี้ยค่ะ15 บ้างแล้วก็เขาจนปัญญาจริงๆทำงานก็ไม่ได้ท้องแก่อย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
หมอก็เคยรับเขาเข้ามาดูแลทั้งในบ้านเด็กและที่บ้านป้า
สิ่งที่ป้าหมอพูดหรือว่าเล่าให้ฟังเนี่ยสามารถสร้างความสุขให้เราแล้วก็คุณผู้ชมได้เพราะว่านอกจากที่ป้าหมอจะเหมือนอุปถัมภ์ดูแลเขาแล้วป้าหมอยังสร้างครอบครัว ทำให้ครอบครัวกลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะได้ความสุขค่ะความสุขมากๆที่ไม่มีใครแย่งไปได้เลยนะคะมันทำให้เราอิ่มใจจริงๆแค่นี้ก็พอแล้วและยิ่งเห็นเขาว่าเติบโตขึ้นมีประโยชน์ต่อสังคมนะคะเราก็ยิ่งภูมิใจใหญ่อย่างน้อยๆเราได้ช่วยอะไรเป็นเล็กๆน้อยๆแบบหยดน้ำเล็กๆของสังคมก็ดีกว่าที่จะไม่ทำอะไรเลย
จะมีใครรู้ไหมนะ พลังงานที่ใครใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วใครนะ ที่คอยดูแลจัดการพลังงานให้เรา ใครกันนะที่คอยใส่ใจนึกถึงทุกคน ใครนะกระตือรือร้นจัดการพลังงานให้พวกเราอย่างทั่วถึงพอเพียง
กกพ.คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน อยู่เคียงข้างกิจการพลังงานไทย ใส่ใจผู้ใช้พลังงาน
อยากถามเธอ จะมา ย ของเราคืออะไร
เราคือนักบุกเบิก เราใช้ศรัทธาเป็นแรงขับเคลื่อน เราขุดเจาะทุกอุปสรรค เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เรามีความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย เราบุกเบิกขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทย มีพลังงานใช้ไม่รู้จบ 25 ปี ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
บ้านคือสวรรค์ คือวิมานของคนทั้งหลาย
ถ้าอยากมีบ้านไม่ต้องรอเก็บเงินนานขนาดนั้น ธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วยได้ค่ะ
ความฝัน
เพื่อบ้านในฝันของคุณ
ความผูกพันที่มี
สินเชื่อบ้านธอส.ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนน้อย ยาวนานถึง 30 ปี ธอส.
เริ่ม
เพื่อบ้านเพื่อคุณ
วันใหม่สุขได้ทันที
จะมีใครรู้ไหมนะ พลังงานที่ใครใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วใครนะ ที่คอยดูแลจัดการพลังงานให้เราใครกันนะที่คอยใส่ใจนึกถึงทุกคน ใครนะที่ตือรือร้นจัดการพลังงานให้พวกเราอย่างทั่วถึงพอเพียง
กกพ.คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานอยู่เคียงข้างกิจการพลังงานไทยใส่ใจผู้ใช้พลังงาน
มีปัญหาไหนไหมคะที่เรารู้สึกว่าเครียดมากแล้วเราผ่านมาได้พอผ่านมาได้เนี่ยอยากจะให้ป้าหมอคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเขาที่เขาเจอปัญหาอยู่อะค่ะ
คือมีความรู้สึกว่า บางทีพอมันผ่านแล้วป้าหมอจะลืม ก็เลยไม่ค่อยอยากจำค่ะเป็นคนที่จะโน้มตัวไปข้างหน้าซะมากกว่าแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ารู้ว่าเงินไม่พอป้าหมอก็จะไม่รับเด็กเพิ่ม
ก็คือจะดูแลเขาตั้งแต่คือตื่นนอนเลย ก็คือจะดูแลเรื่องของความเรียบร้อย ก็คือพอตื่นนอนมาดูแลให้เขาทำหน้าที่ของแต่ละคน ซึ่งในแต่ละสัปดาห์คือลูกทุกคนเราก็จะแบ่งหน้าที่ให้ ซึ่งที่นี่ก็เปรียบเสมือนเหมือนโรงเรียนประจำซึ่งเราก็จะใช้ระบบตรงนั้นคือตื่นมาตี 5:30ก็คือให้เขาทำงาน เก็บที่นอนทำความสะอาดบ้าน แล้วพอ6 โมงก็คือลงไปทานอาหาร7 โมงก็คือเราก็จะไปส่ง ซึ่งเราก็จะดูแลเขาในเรื่องของความเรียบร้อยการแต่งกาย แล้วก็กริยามารยาทต่างๆเนี่ยซึ่งเราก็จะเป็นคนที่อบรม
สี่สอเสือที่ป้าหมอบอกก็คือสบตาให้เขา
อืม
ส่งยิ้มให้เขาเราทำได้ง่ายมากแล้วก็สนทนากับเขาก็คือชมเขาเยอะแยะ
ค่ะ อืม
นะคะบอกโอ้ยลูกเก่งจังเลยลูกตื่นแล้วเหรอคะอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วสอเสืออันที่สามก็คือสวมกอดเขากอดเขาเยอะแยะไปกอดเขาหอมเขาแล้วบอกลูกเก่งมากลูกตื่นขึ้นมาสีฟันเลยนะคะอาบน้ำเลยแล้วเดี๋ยวลงไปรับประทานอาหารกันแล้วก็ทำอย่างเงี้ยค่ะกับเด็กโตลงไปจนถึงเด็กเล็กสุดเพราะเด็กเล็กสุดแบบเบาะเขาต้องการเวลาของเรามากที่สุด
ค่ะ อืม
เราก็จะต้องอยู่กับเขานานเพราะเราต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เขาต้องช่วยเขา
ค่ะ
แต่พี่โตเขาอิ่มใจและขณะที่เขาลุกจากเตียงไปเพราะเราได้ทำสี่สอเสือกับเขาแล้ว
ทราบมาว่าที่นี่มีโครงการเพื่อพึ่งพาตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
มีโครงการอะไรบ้างคะ
ก็เราจะไม่เลี้ยงเด็กให้เติบโตอย่างเดียวนะคะเราจะเลี้ยงเด็กให้เขารู้จักที่จะช่วยตัวเขาเอง
ค่ะ
ในทุกรูปแบบตั้งแต่การ ดำเนินชีวิตในบ้านตั้งแต่ทำความสะอาดบ้านทำ เลี้ยงน้องทำกับข้าวนะคะและนอกจากนั้นสิ่งที่เราพยายามสอนเขาอีกก็คือทำขนมต่างๆนะคะเราจะมีเบเกอรี่ที่เรามีรับออเดอร์แล้วก็ทำขนมเราจะปลูกผักสวนครัวออร์แกนิก
อืม
100% เพราะว่าเรามีฟาร์มมูลไส้เดือนของเราเอง
ค่ะ อา
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใช้สารเคมีเลยในนี้
ค่ะอย่างเบเกอรี่นี่คือน้องๆเขาก็มีส่วนร่วมในการทำด้วยเลยเหรอคะ
นะคะ ด้วยค่ะเขาต้องช่วยป้าค่ะทำคุกกี้แยะมากค่ะแล้วก็ทำ เค้กเยอรมันเราเรียก Stollen cake
ค่ะ
แยะมากค่ะเขาต้อง
แล้วไปขายที่ไหนอะคะ
ก็มีเพื่อนๆที่โบสถ์นะคะมีที่โรงพยาบาลแล้วก็ แล้วแต่ออเดอร์จะมาแหละค่ะเวลาเราไปตามงานเราก็จะไปตั้งบูธอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกอบอุ่นเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองที่มีคนคอยดูแลค่ะ ช่วยเหลือทางด้านการศึกษาการเรียน แล้วก็ช่วยเหลือทางด้านสอนคุกกี้ แล้วก็ การเกษตรค่ะ ก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง แล้วก็ได้ช่วยสอนน้องทำการบ้านซักผ้า แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างค่ะ
ตลอดระยะเวลา 25 ปีที่ผ่านมา การที่เรารับหน้าที่เป็นป้าหมอของเด็กๆ เราได้อะไรกลับมาบ้างคะ
ได้ความสุขค่ะ ความสุขมากๆที่ไม่มีใครแย่งไปได้เลยนะคะมันทำให้เราอิ่มใจจริงๆ
อืม
แค่นี้ก็พอแล้วและยิ่งเห็นเขาว่าเติบโตขึ้นมีประโยชน์ต่อสังคมนะคะเราก็ยิ่งภูมิใจใหญ่อย่างน้อยๆเราได้ช่วยอะไรเป็นเล็กๆน้อยๆแบบหยดน้ำเล็กๆของสังคมก็ดีกว่าที่จะไม่ทำอะไรเลย
สำหรับป้าหมอแล้วป้าหมอคิดว่าการเลี้ยงหรือว่าดูแลเด็กเนี่ยมีความสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากๆนะคะเพราะเด็กๆนี่คืออนาคตของโลกนะคะเพราะฉะนั้นป้าหมอ
มากกว่าของชาติ
มากกว่าชาติค่ะเพราะฉะนั้นป้าหมอจะเลี้ยงเขาไม่ใช่แค่กายนะคะป้าหมอจะดูแลจิตใจเขาและจิตวิญญาณเขาด้วยสิ่งที่เด็กต้องการมากยิ่งกว่ากายคือจิตใจ
อืม
เขาต้องการอิ่มใจทุกวัน นะคะทำยังไงที่จะให้ลูกเราอิ่มใจ นะคะ ป้าหมอจะสรุปง่ายๆเลยกับพนักงานทุกคนที่เข้ามาเขาต้องทำให้ได้สี่สอเสือป้าหมอเคยพูดป้าหมออยากให้ทุกคนปฏิบัติจริงๆกับลูก
ค่ะ
นะคะเวลาเขาตื่นนอนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะพี่โตเขาจะมองแล้วคุณพ่อคุณแม่เข้ามาในห้อง วิ่งไปหาน้องเล็กก่อนเสมออันนี้ไม่ได้เพราะทุกคนจะหิวกระหายความรักทางจิตใจเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องเข้าไปหาพี่โตก่อน
อืม ค่ะ
นะคะกอดเขา คุยกับเขาส่วนกายนี่ก็เราก็ต้องดูแลว่าเขาต้องได้อาหารที่ถูกต้องที่ครบ5หมวดหมู่แล้วก็ มีสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเขาอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือการดูแลเด็กทาง กาย
ค่ะ
จิตใจซึ่งจิตใจสำคัญกว่ากายแต่จิตใจโดนลืมแยะมากเพราะฉะนั้นหลายคนที่ไม่อิ่มใจพอเขาเจอพี่เจอน้องก็จะทะเลาะกันบางคนมีพี่น้องแค่2คนทะเลาะกันตั้งแต่เช้าจนเย็น
อืม ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่รับลูกน้อยลูกใหม่กลับบ้านคนที่สองลืมคนโตพอน้องกลับมาบ้านอย่าเสียงดังนะลูกน้องยังนอนพ่อหมอก็จะบอกเวลาน้องอยู่ในท้องคุณแม่คุณพูดอย่างนี้กับพี่คนโตไหมคะไม่พูดค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูด
อืม
สอนเขาดีๆนะคะแต่ไม่ห้ามถ้าเมื่อไหร่ที่ห้ามเขาจะเริ่มไม่ชอบน้องฉะนั้นต้องชมเขา
ค่ะ
ต้องให้จิตใจเขาอิ่มใจเพราะฉะนั้นก็คือต้องดูแลจิตใจของพี่ที่อยู่ที่บ้านก่อนเสมอให้เขาอิ่มใจไม่ใช่น้องเล็กมาโอ๊ยแล้วบางคนยังพูดอีกว่าอุ้ยงอแงอย่างนี้ไม่มีใครรักแล้วห้ามพูดเลยอันนี้ป้าหมอรู้สึกว่าทำลายจิตใจแบบชก
ค่ะ อืม
เขาให้ล้มเลยบางทีได้ยินคุณยายพูดกับหลานคือลืมจิตวิทยาเด็กไปซึ่งมันน่าเสียดาย
เพียงแค่เราสัมผัสแล้วก็ใช้ความรู้สึกของเราสื่อถึงเขาพูดถึงเขาแค่นี้เขาก็เข้าใจแล้ว
เด็กๆเขาอ่านนะคะ ตาเขายิ่งกว่า digital scale อีก <laughs> เรียกว่าอะไร
คือแบบว่าอ่านเร็วมาก
แต่ เขาอ่านเร็วมากเขามองปั๊บเขารู้เลยว่าใครเนี่ยรักฉัน ไม่ต้องพูดเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วยิ่งใครนี่พูดออกมาคำสองคำนะคะเขาจะรู้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนช่วยให้จิตใจของเด็กเติบโตขึ้น ให้ดีไปพร้อมๆกับร่างกาย คือป้ามีความรู้สึกว่าป้าไม่อยากวางแผนเป๊ะๆอะไรให้ใครเลย เพราะว่าแต่ละคนเขาจะมีความรู้สึกเองว่าเขารักอะไร ป้าก็จะบอกว่าลูกรักอะไร ลูกเลือกอันนั้นที่จะเรียนและทำให้ดีที่สุด การทำให้ดีที่สุดนี่คือทุ่มทั้งตัวทั้งกายทั้งใจ
จะมีใครรู้ไหมนะ พลังงานที่ใครใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วใครนะ ที่คอยดูแลจัดการพลังงานให้เรา ใครกันนะที่คอยใส่ใจนึกถึงทุกคน ใครนะที่ตือรือร้นจัดการพลังงานให้พวกเราอย่างทั่วถึงพอเพียง
กกพ.คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานอยู่เคียงข้างกิจการพลังงานไทยใส่ใจผู้ใช้พลังงาน
อยากถามเธอ จุดหมาย ของเราคืออะไร
เราคือนักบุกเบิก เราใช้ศรัทธาเป็นแรงขับเคลื่อน เราขุดเจาะทุกอุปสรรค เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เรามีความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย เราบุกเบิกขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทย มีพลังงานใช้ไม่รู้จบ 25 ปีปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
บ้านคือสวรรค์ คือวิมานของคนทั้งหลาย
ถ้าอยากมีบ้านไม่ต้องรอเก็บเงินนานขนาดนั้น ธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วยได้ค่ะ
คือความฝัน
เพื่อบ้านในฝันของคุณ
ความผูกพันที่มี
สินเชื่อบ้านธอส.ดอกเบี้ยต่ำผ่อนน้อย ยาวนานถึง 30 ปีธอส.
เริ่ม
เพื่อบ้านเพื่อคุณ
วันใหม่สุขได้ทันที
จะมีใครรู้ไหมนะ พลังงานที่ใครใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วใครนะ ที่คอยดูแลจัดการพลังงานให้เรา ใครกันนะที่คอยใส่ใจนึกถึงทุกคน ใครนะกระตือรือร้นจัดการพลังงานให้พวกเราอย่างทั่วถึงพอเพียง
กกพ.คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานอยู่เคียงข้างกิจการพลังงานไทยใส่ใจผู้ใช้พลังงาน
อีกอย่างที่ป้าหมอจะสอนอีกก็คือการขอบคุณธรรมชาติขอบคุณคนรอบข้างที่ช่วยเหลือเราให้เขาหัดขอบคุณให้เขาเป็นคนขอบคุณกับทุกๆสิ่งคือเมื่อเขาเมตตาคนอื่น แข่งกันทำความดีให้คนอื่นวันนี้ลูกช่วยคนอื่นหรือยังคะ
ทีนี้ถามถึงรายละเอียดของโครงการแต่ละโครงการดีกว่าค่ะว่า
สมมติว่ามีออเดอร์คุกกี้เข้ามาหรือว่าพายเข้ามา 500 ชิ้น
ค่ะ
1,000 ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะช่วยกันทำค่ะเราก็จะมีป้าหมอก็จะต้องเตรียมบางอย่างไว้
อืม
ingredient ทุกอย่าง
ค่ะส่วนผสมทุกๆอย่าง
พวกส่วนผสมทุกอย่างให้เขาให้เสร็จแล้วก็เขาก็ช่วยกันหยอดหน้าอะไรแบบนี้
และอย่างการปลูกผักออร์แกนิกล่ะคะน้องเขามีส่วนช่วยยังไงบ้างคะ
มีค่ะทุกคนเขาจะมีสวนของเขาเองนะคะที่เขาต้องดูแลกับพี่โต
ค่ะ
เวลากลับมาทุกเย็นเนี่ยเขาต้องรดน้ำไหมนะคะแล้วก็ถากหญ้าถอนวัชพืชเก็บพืชผล ตอนเย็นเขาก็จะต้องเอาเศษอาหารที่เหลือเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาไปให้ไส้เดือนรับประทาน
ค่ะ
ค่ะเขาก็จะไปโรยบนไส้เดือนค่ะบนที่เรา
อ๋อ
บนบ้านไส้เดือนที่เราเลี้ยงไว้แล้วก็พอมันเต็มมากๆเราก็จะมีการเก็บมูลไส้เดือนแล้วก็ทุกเช้าเราก็จะเก็บน้ำไส้เดือนเราขายน้ำไส้เดือนด้วยนะคะแล้วก็ขายมูลไส้เดือนด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็เอามาใช้ในส่วนของ
น้ำไส้เดือนกับมูลไส้เดือนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ราคาขายแพงไหมคะแล้วคนที่ซื้อไปเขาไปทำประโยชน์อะไรบ้างคะ
โอ้ไม่มีปุ๋ยอะไรที่ดีที่สุดในโลกนี้เท่ากับปุ๋ยน้ำมูลไส้เดือนและปุ๋ยมูลไส้เดือนเพราะอันนี้เป็นธรรมชาตินะคะที่มันเกิดขึ้นเราไม่รู้ว่าการเดินขึ้นเดินลงของไส้เดือนเนี่ยเป็นการพรวนดินให้เรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งคืนเขาทำให้เราเสร็จต้นไม้ก็งดงามได้ทั้งออกซิเจนได้ทั้งปุ๋ยจากมูลไส้เดือนของเขาเองนะคะแต่เราเนี่ยเลี้ยงไส้เดือนเป็นพิเศษเพื่อเราอยากได้ปุ๋ยเขาเยอะแยะและน้ำมูลไส้เดือนเยอะแยะซึ่งเราเอามาผสมให้เจือจาง
อืม ค่ะ อา ค่ะ
แล้วปุ๋ยมูลไส้เดือนนี่จะเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดต้นไม้สามารถรับได้ทันทีอย่างปุ๋ย คอกอื่นหรือปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมี
ค่ะ
ยิ่งยากใหญ่ที่ต้นไม้จะรับทันทีมันต้องละลายมันต้องย่อยสลายปุ๋ยอินทรีย์ก็ต้องย่อยสลายใช้เวลาหลายๆวันอย่างปุ๋ยมูลไส้เดือนนี้หยอดไปปั๊บเขารับได้เลยจะเห็นเลยว่าใบมันจะเขียวขจีในวันรุ่งขึ้นเลยเขียวแบบสวยมาก
คือมันเป็นขบวนการธรรมชาติที่สามารถซึมซับได้ทันทีทันใด
นะคะ ทันทีรับทันที ส่วนน้ำของเขาก็เหมือนกันที่เรา เก็บมาเนี่ยจะเข้มข้นมากเราผสม1:20หรือ1:50นะเราขายขวดอย่างนี้นะคะเราก็จะไปให้เขาผสมเจือจางแล้วก็ลดอาทิตย์ละครั้ง
การที่เราดูแลเด็กมานานมากเราทำทุกๆอย่างให้เขาสอนเขาทางด้านจิตใจแล้วก็ดูแลเขาด้านร่างกายป้าหมอมองอนาคตเด็กๆพวกนี้เป็นยังไงบ้างคะว่าเอ้ยน้องควรจะเติบโตเป็นยังไงทำอาชีพอะไรยังไงบ้าง
ก็ป้าเห็นว่าทุกคนเลยมีพรสวรรค์แยะมากนะคะและป้าก็ภูมิใจมากๆที่เห็นเขามีประโยชน์ต่อสังคมนะคะหลายคนคนหนึ่งก็จบพยาบาลแล้วอีกคนหนึ่งก็จบบัญชีคือป้ามีความรู้สึกว่าป้าไม่อยากวางแผนเป๊ะๆอะไรให้ใครเลยเพราะว่าแต่ละคนเขาจะมีความรู้สึกเองว่าเขารักอะไรป้าก็จะบอกว่าลูกรักอะไรลูกเลือกอันนั้นที่จะเรียนและทำให้ดีที่สุดการทำให้ดีที่สุดนี่คือทุ่มทั้งตัวทั้งกายทั้งใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้กับงานนะคะ
เขาโตกับเราเราดูแลทุกอย่างก็อยากจะดูเขาต่อไปว่าเขาสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้มากไหมการที่เราเลี้ยงเขาเป็นคนดีเขาจะไปดูแลคนอื่นได้ดีแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
โอ้โหเรื่องราวน่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมพอนั่งฟังแบบนี้ได้ข้อคิดเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณป้าหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านเด็กชัยพฤกษ์เป็นบ้านที่มาจากใจแห่งการให้อย่างแท้จริงค่ะสถานที่แห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านที่ปลูกฝังและดูแลเด็กจนเติบโตให้ความรักความอบอุ่นในการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 25 ปีและด้วยระยะเวลาที่ยาวนานกับภารกิจในการอบอุ้มดูแลเด็กน้อยให้เติบโตให้เขามีอนาคตให้ชีวิตที่ว่างเปล่าถูกเติมเต็ม เป็นคนมีบ้านมีคนที่เขารักให้เขาเป็นคนที่ดีและพร้อมที่จะรักและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คนอื่นต่อไปเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยกำลังกายกำลังใจและความเข้มแข็งอดทนอย่างยิ่งค่ะ
ด้วยระยะเวลานานหลายปีกับภารกิจของป้าหมอหรือคุณหมอเคลียวพันธ์ ในการอบอุ้มดูแลเด็กน้อยให้เติบโต มีอนาคต ให้ชีวิตที่ว่างเปล่าโดดเดี่ยวของพวกเขานั้นได้ถูกเติมเต็มอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้คุณทำความดีแล้วหรือยังครับ สวัสดีครับ
อยากบอกอะไรป้าหมอไหมที่ทำให้เราได้เรียนหนังสือ
ขอบคุณ
ถ้าป้าหมอยืนอยู่ตรงนี้จะบอกอะไรป้าหมอบ้าง
รักพ่อหมอเขาขอบคุณ
หรอ ป้าหมอเคยพาไปเที่ยวไหม
เฮ้ย
พาไปเที่ยวยังไงบ้างเล่าให้ฟังสิ
ไปสนามม้าไปขี่ม้า
ขี่ม้าเป็นยังไงคะสนุกไหม ไปเที่ยวเดรียมเวิลด์กันด้วยนี่ เล่นอะไรกันบ้าง
<laughs>